เนื่องจากล่าสุดทาง Netflix ได้ปล่อยตัวอย่างใหม่ของซีรีส์เรือธงประจำค่ายอย่าง Stranger Things ซีซั่น 4 ออกมา ให้แฟนๆ ได้กรี๊ดกราดซีซาร์กันเป็นที่เรียบร้อย โดยก่อนหน้านั้นนะครับเขาก็จะมีการปล่อยทีเซอร์สั้นๆนะครับออกมาทั้งหมด 3 ตัวนะฮะเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อยเรา รวมถึงตัวนี้เข้าไปก็มีทั้งหมด 4 ทีเซอร์แล้วนั่นเอง ซึ่งมันจะทำให้คนดูนะฮะเห็นถึงคอนเซปต์และทิศทางใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นใน Stranger Things ภาคนี้ และในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูตัวอย่างล่าสุดของ Stranger Things ภาคที่ 4 รวมถึงทีเซอร์ตัวเก่าๆด้วยนะครับ ว่ามันบอกอะไรกับผู้ชมบ้าง เริ่มกันที่ในภาคนี้ตัวอย่างก็จะบอกกับเราแน่ๆแล้วว่า ฉากหลังของ Stranger Things จะไม่ใช่อยู่ในเมืองฮอว์กินและโลกกลับด้านเพียงอย่างเดียว แต่จะขยายมาอย่างแคลิฟอร์เนียแล้วก็ข้ามไปอย่างรัสเซียอีกด้วย เพราะอย่างที่เรารู้ครับว่าในบทสรุปของซีซั่นที่ 3 ครอบครัวไบเยอร์และอีเลเว่นต้องการหนีห่างจากปัญหาทั้งหมด โดยการ move on ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดินแดนใดสักแห่ง และสถานที่นั้นก็ถูกเฉลยออกมาในทีเซอร์ล่าสุดนั่นก็คือแคลิฟอร์เนียนั่นเอง ซึ่งแอลและวิลก็ได้กลายมาเป็นนักเรียน high school แบบเต็มตัว และใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มากว่าครึ่งปี หรือ 185 วัน อย่างที่ตัวละครแอลได้บรรยายผ่านจดหมายที่กำลังจะถูกส่งกลับไปให้กับพระเอก นั่นก็คือไมค์ที่น่าจะยังใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองฮอว์กินเหมือนเดิม และถึงแม้ว่าแอลจะบอกกับไมค์ว่าตัวเองสามารถปรับตัวได้แล้ว แต่ดูเหมือนในความเป็นจริงที่ภาพมันปล่อยออกมาจากในตัวอย่าง มันดูเหมือนจะไม่ง่ายอย่างนั้นครับ เพราะเธอเป็นหนึ่งในคนที่ถูกเพื่อนร่วมห้องกลั่นแกล้งและบูลลี่อยู่บ่อยครั้ง อาจจะด้วยความที่แอลเนี่ยเป็นเด็กมาจากเมืองเล็กๆ แล้วอย่างที่เรารู้กันครับว่าตัวละครแอลนั้นไม่ได้เก่งเรื่องการสื่อสาร หรือมีความเข้าใจในการเข้าสังคมขนาดนั้น เนื่องจากเธอถูกจับทดลองมาตั้งแต่เด็กแถมยังถูกจิมฮอปเปอร์นะครับเลี้ยงมาแบบไข่ในหินด้วยในช่วงซีซั่น 2 เรียกว่างานนี้คงจะเป็นครั้งแรกที่แอลเนี่ยต้องเติบโตด้วยลำแข้งของตัวเอง ออกมาเผชิญสังคมที่มันกว้างขึ้นนะครับ โดยที่ไม่มีเพื่อนเก่าหรือว่าไม้อยู่ข้างๆ และดูเหมือนว่าณวันนี้นะครับแอลและก็วิลรวมถึงครอบครัวบายเยอร์ก็กำลังจะเดินทางกลับไปเยี่ยมเพื่อนเก่าที่ฮอว์กิน เนื่องจากจะถึงวันหยุดปิดเทอมในฤดูใบไม้ผลินั่นเอง แต่ทีนี้ตัวอย่างก็ทำให้เราเห็นว่าก่อนที่พวกเขาจะกลับไปยังเมืองฮอว์กิน ไมค์ก็ได้เดินทางมาอย่างแคลิฟอร์เนียก่อนแล้ว ซึ่งน่าจะเดินทางมาเพื่อต้องการเตือนแอลและครอบครัวบายเยอร์ถึงปัญหาใหม่ที่อาจจะมาจากโลกกลับด้าน รวมถึงพวกเขาทั้งหมดนะครับยังต้องหนีการไล่ล่าจากเจ้าหน้าที่ปริศนาและเจ้าหน้าที่กลุ่มนี้ก็สามารถจับกุมแอลไปได้ด้วย แต่เราก็ยังไม่แน่ใจครับว่ากลุ่มคนพวกนี้เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของทางอเมริการัสเซียหรือว่าฝ่ายไหนกันแน่แต่หากให้มโนจากตัวอย่างแล้วน่าจะเป็นองค์กรที่มีความเกี่ยวข้องกับทีมทดลองมนุษย์ของดร.มาร์ตินเบรนเนอร์แน่ๆเพราะ teaser ก่อนหน้านี้ก็มีการย้อนให้เราเห็นถึงบรรยากาศห้องทดลองของแอลในสมัยอดีตอีกด้วย และคาดว่าในซีซั่นนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นมนุษย์ทดลองคนอื่นๆอีกก็เป็นได้นะครับ ทีนี้ตัดกลับมาฝั่งของเมืองฮอว์กินนะครับดูเหมือนว่าเหล่าอสูรกายของโลกกลับด้าน จะยังหาทางกลับมาอาละวาดได้อีกเช่นเคยดูเหมือนสถานที่ที่น่าจะเป็นประตูมิติคราวนี้อาจจะเป็นคลิวเฮาส์ คฤหาสน์ร้างที่เหล่าตัวละคร nerd gang ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นดัสตินลูคัสสตีฟจำเป็นที่ต้องเข้าไปตามหาเบาะแสบางอย่าง และคฤหาสน์หลังนี้อาจเป็นหนึ่งในสมรภูมิย่อมๆในการต่อกรกับเหล่าเดโมโกกอนก็เป็นได้ และอีก location และ character สำคัญของเส้นเรื่อง Stranger Things ก็คือจิมฮอปเปอร์ ที่รอดตายจากการระเบิดในตอนท้ายซีซั่น3ที่กลายสภาพจากตำรวจรุ่นเก่ามาเป็นนักโทษสุดเฉาให้กับทางรัสเซียไปซะแล้วซึ่งคาดว่าทางจิมเองก็น่าจะกำลังพยายามหาทางติดต่อกลับไปยังจอยและเมอเร่เพื่อบอกว่าเขายังมีชีวิตรอดอยู่ในดินแดนของรัสเซียนั่นเอง ทีนี้ผมว่าผมและทุกๆคนก็น่าจะเริ่มปะติดปะต่อนะครับภาพเบื้องต้นของ Stranger Things ภาคนี้ได้บ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าตัวละครทั้งหลายที่จะแยกย้ายกันไปทำภารกิจในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแอล ไมค์และครอบครัวไบเออร์ที่ต้องหนีจากการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ในแคลิฟอร์เนีย ศึกครั้งใหม่ที่ฮอว์กินของเหล่าตัวละคร nerd gang และการเอาชีวิตรอดในคุกรัสเซียของจิมฮอปเปอร์ซึ่งพวกเขาทั้งหมด จะกลับมารวมกันเป็น full team เหมือนกับในตอนจบของทุกซีซั่นหรือเปล่าอันนี้เราก็คงต้องรอดูกันในซีรีส์แล้วก็อาจจะมีภาพอัปเดตจากตัวอย่างต่อๆไปนะครับ และนี่เป็นเพียงการคาดการณ์นะครับผมจากข้อมูลและตัวอย่างที่เขาปล่อยออกมาหากมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ยยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเนื้อเรื่องของ Stranger Things ภาคที่ 4 มโนอะไรกันไว้เนี่ยก็ใส่คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ